ยจุกยายจุกจะไปไหนมานี่จุกสมชื่อจริงๆยายจุกจ๋า โอ้ไม่นะยายจุกจากไปซะแล้ว สวัสดีครับ สวัสดี อยู่กับผม SIT THE GAME แปลมาจาก Google นั่งเล่นเกม โย สวัสดีตอนบ่าย สวัสดีตอนเช้า สายเช้าบ่ายค่ำเที่ยง เย็นมืดตึ๊บตือนะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน สวัสดีพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ปู่อ้านะ พี่น้องเหลนหลนหลาน ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ในขณะนี้ทางเซิร์ฟเวอร์ GTA Morgan City ได้เพิ่มงานใหม่ให้คนในคุกได้ทำกัน ซึ่งงานนี้จะมีตั๋วให้เอาไปแลกอาหารกินในระหว่างที่อยู่ในคุกด้วย เพราะฉะนั้นแล้ว ชาวคุกคนคุกคุกจะไม่ อดอยากอีกต่อไปตือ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  ตำรวจกระจอกครับ โอ้โห ไม่ได้ตึงครับตำรวจไม่ได้ตึงครับ <laughs> มีเพียงสองเรา สองเท่ากับเท้า พนมมือ อยากโดนอะครับ อยากโดนตีตำรวจอะครับ ที่การเข้าคุกคือล่อตีตำรวจ แต่ไม่แนะนำ <laughs> ตีตำรวจครับ นะครับอะไรครับทำอะไรครับตำรวจทำอะไรครับ ทำร้ายประชาชนนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดูครับดูครับตำรวจทำร้ายประชาชนครับ สูงวัยซะด้วย อุ้ยแย่แย่ตำรวจโอ้ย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 อยากโดนตีตำรวจอะครับ โอ้ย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  เอ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโดนตำรวจไล่
หมอครับหมอขึ้นรถมาหมอขึ้นรถมากับผมคนนึงได้ไหมอะผมจะพาไปชุบเพื่อนผมอะ
ชุบแป้งทอดกรอบกรอบอร่อยอารมณ์ดี
เชดนี่มันช่างคนดังนี่หว่า
เฮ้ยที่ไหนที่ไหนดังที่ไหนไอ้บี
เนี่ยพี่ช่างยังผมไม่ได้หรอคนที่บอกว่าชอบกลัวเสียงช่างอะ
โอ้โหเจอเยอะจำไม่หมดอะ <laughs> จำไม่หมดจริงๆเออ
เอาก็ช่างเสียงน่ากลัวจริงไหมล่ะ
เออ
โอ้ยไม่มีหมอเลยเพื่อนผมนอนตายนะหมอช่างขึ้นมาช่างเดี๋ยวผมพาไปเที่ยว โอ้ยช่างอย่าทำนี่
เสียงคน
อ๋อ
ไปไหนอะ
ไปเลยไปเลย
ช่างหมอไปไหนหมดอะ
หมอไปหาหัวใจ
เซตโดเมื่อกี้ ผมพาเพื่อนผมเผลอแล้วเพื่อนผมนอนตายเนี่ย
<laughs> โอ้โห เหินไม่เสียนะเนี่ยพาเพื่อนตายเด้อ
ธรรมดาธรรมดาช่างอยากลองบ้างปะล่ะ
ไหนไหนเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะเป็นยังไงอ่ะ เอาหลุดไปแล้วเฮ้ยอย่าเพิ่งหลุดดิเฮ้ย <laughs> เอาหายไปเลย เฮ้ยกลับมาก่อน เอ้ยวัยรุ่น วัยรุ่น เอาหายไปเลยเรียบร้อย เธอทิ้งฉันเอาไว้กลางทาง พามาทิ้งชัดๆ <laughs> และเวลาผ่านไปก็ได้เข้าคุกเป็นที่เรียบร้อย <laughs> ไม่น่าไปหาเรื่องตำรวจเลยเว้ย <laughs> ส่วนงานของคนคุกคุกไม่คุ้มคุกก็คือด้านบนชั้น2เลยเดินตามมาเลยนะเจ๊ะ ครับเดี๋ยวพาไปทำเลยดูเดี๋ยวไปอยู่ตรงนู้นเลย เห็นไหมเอ้ตรงนี้ ฮ่า เข้ามาก็จะเป็นเหมือนแบบโรงงานโกดังผลิตสินค้าอะไรอย่างนี้เขาจะให้เรานำสินค้าไปวางตามชั้นตาม พื้นที่เฮ้ยเฮ้ยไอ้นุ่มไอ้นุ่ม แล้วก็กด N เอาของมาเลย เราก็ต้อง เอาของที่มันเหมือนกันนะมาวางไว้แล้วก็กดปุ่มตรงกลาง ตุ๊บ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 ต้องใช้พลังนิ้วหน่อย ปั๊บปั๊บเลยอย่างนี้ เราก็ได้ตังค์25 บาทกับตั๋วโรงอาหารนะจะได้กินอาหารฟรีนั่นเอง แล้วก็กด H เพื่อ cancel animation ทำมันค้าง แล้วก็กดต่อไปกด N เอาไปไว้ ที่ชั้นของต่างๆที่เขาให้เอาไว้ กดตรงกลางเหมือนเดิมปุ่มวงกลมน่ะเห็นไหม ปุ๊บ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  แบบนี้เลย ได้ตังค์แล้วตั๋วโรงอาหารแล้ว แล้วเราเก็บไปเยอะแล้วเอาไปเลย อาหารกินกัน ทีนี้ถ้าสินค้าตรงนี้มันหมดแล้วก็รอประมาณ1 นาทีสินค้าก็จะไหลออกมาตามช่องนั้นเฮ้ยเฮ้ยวัยรุ่นเอาเปล่าเฮ้ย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 อาวุธอาวุธ เฮ้ยเอาวะเอาวะชาวคุกเอาวะ ไม่เลยฟาดไปทีฟาดไปทีฟาดไปที ก็มาเลย อย่าซ่าให้มาก <laughs> สินค้ามาแล้วเห็นไหมมันไหลมาตามช่องนั่นน่ะ กด N ปึ๊บ แล้วเราก็เอาไปวางตรงชั้นที่เป็นรูปสินค้าเดียวกันเลย รูปผลิตภัณฑ์นั่นแหละหรือว่าอะไรต่างๆกันแล้วแต่อันนี้ก็คือหุ่น กดย้ำๆไป ได้ตังค์กับเตะตั๋วอารมณ์อาหารนั่นเอง ถ้าค้างก็กดตัว H แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรยากเย็นง่ายๆก็เพื่อความอยู่รอดชาวคุกก็ต้องมาทำกัน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโรงเลี้ยงให้เราเอาตั๋วมาแลกอาหารกินได้เลย อาหารก็จะเพิ่มทีละนิด เราสามารถเก็บตั๋วไว้ได้ทีละเยอะๆได้แล้วเอามาแลกทีเดียวนะจะได้อิ่มท้องอยู่ในคุกจะได้สบายใจกันบ้างจะได้ไม่ต้องอดอยาก ระบบก็ทำมาดี เฮ้ยมาอีกแล้วตัวนี้เฮ้ยโอ้เฮ้ยโอ้เฮ้ยไม่ได้สวนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอสวนทีสวนที นี่นะ นี่นะ มาเลยวะมาเลยวะ มาเลยวะมาเลยเออเออโอ้โหเดียว ไม่รอด ระบบเขาดีจริงๆดูสิ นี่คือของที่ออกมาจากเครื่องอะไรสักอย่าง แล้วเราก็เอาไปใส่ชั้น ระบบยังเจ๋ง คนอีกสักทีแล้วกันนะครับ เอาไปใส่ชั้นเลย กว่าจะนิ้วรัวๆนะนิ้วล็อกไปเลยเออ <laughs> ชิม บอสนี่นะนี่แน่ปลาสปาลูกไงเจอหมัดพิฆาตของข้าบ้างเนี่ย โจะโจะโจะนี่นี่ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นนี่นะนี่นะนี่นะ เรียบร้อย <laughs> ก็บอกดิครับ เราอยู่ในคุกเป็นคนคุกก็ต้องไล่ต่อยคน ที่นี่มันเถื่อนต่อยให้ยั้งไม่ให้เหลือต่อยเล่นเสือเตือนเล่นเลย เห็นไหมคราบเลือดอยู่เต็มพื้นเนี่ย นี่เด้อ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 เขาว่าไปในสวนอ่ะ <laughs> บอกเลยว่าตึงๆนะจ๊ะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วไม่แค่นี้แหละเพียงเท่านี้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรเป็นจังไหนเป็นอหย่าง เป็นอะไรกันแน่ เดี๋ยวเรามารอชมรอติดตามกันเลย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆชวนเพื่อนๆเข้ามาดูกันด้วยเยอะนะครับไปแล้วจ้าคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่ วันไหนก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวได้เจอกันอีกนะไปแล้ว